สวัสดีค่ะสำหรับเทศกาลสงกรานต์นะคะที่ใกล้จะมาถึงแล้วนี้นะคะทางฝรั่งเศสก็มีการจัดงานนะคะซึ่งที่ฝรั่งเศสก็มีวัดไทยนะคะอยู่ที่ทางเหนือของฝรั่งเศสชื่อว่าวัดธรรมปทีปนะคะตั้งอยู่ที่เมืองมอสซี่คามิเยอร์นะคะซึ่งตั้งอยู่ตอนกลาง ก่อนไปทางเหนือของฝรั่งเศสนะคะห่างจากกรุงปารีสประมาณ สี่สิบ กิโลขับรถประมาณ สี่สิบห้า นาทีที่วัดก็จะมีการทำบุญขึ้นปีใหม่มีการตักบาตรแล้วก็มีการทำสังฆทานนะคะแล้วก็มีพระไทยด้วยแล้วก็จะมีอาหารนะคะขายอยู่ในราคา ห้า ยูโรเมนูละ ห้า ยูโรมีอาหารหลายอย่างเลยทั้งส้มตำปอเปี๊ยะแล้วก็อาหารไทยทั้งนั้นเลยค่ะราคาไม่แพงเลยนะคะแล้วก็ผู้สนใจก็สามารถสะดวกเดินทางไปทำบุญ ใส่บาตร ใส่บาตรตักบาตรแล้วก็ทำสังฆทานได้แล้วก็มีการชมงานของทางทางวัดด้วยแล้วก็ทางส่วนทางใต้นะคะทางปาทางใต้ของทางทางใต้นี่ของฝรั่งเศสก็จะเป็นเมืองมาเซค่ะก็คือวัดมีวัดมาเซเหมือนกัน นะคะยังไงก็ขอให้มีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะแล้วก็ทำบุญปีใหม่ไทยขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะ